ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เบน เดวิสตัวจริงอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดประเดิมปรีซีซั่นหรูทุบอ็อกซ์ฟอร์ดซิตี้ไป 5-2 โดยเบนจามินเจมส์เดวิสดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงช่วยอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดแรกซึ่งดาวเตะทีมชาติไทยวัย 11 ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามประเดิมเกมปรีซีซั่นเกมแรกของฤดูกาลกับต้นสังกัดอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดโดยในเกมดังกล่าวผลปรากฏว่าทางอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นสามารถเอาชนะอ็อกซ์ฟอร์ดซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 5-2 จากลูกยิง 2 ประตูในครึ่งแรกจากทางคาเมรอน เบรนนาแกนบวกกับประตูของเจมส์เฮนรี่แซมลองและก็มาคัสบราวน์สำหรับโปรแกรมต่อไปของทางอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นจะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทางนอร์ทลี FC วันที่ 9 กรกฎาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เบนจามินเจมส์เดวิสคนนี้กันนุ่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชมช็อตชนาธิปเจอชาวัตวีรชาติครั้งแรกบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นเป็นยังไงไปชม โดยการนี้ทางชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยช่วยต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกไปเยือนถิ่นเซเลโซซาก้าทีมใหม่ของทางเจ้าอิน ชวัตวีรชาตินะฮะอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่นซึ่งเกมดังกล่าวนั้นคาวาซากิฟรอนตาเล่ช็อกท้ายเกมพ่ายกับทางเจ้าถิ่นเซเลโซซาก้าเป็น 1-2 โดยหลังเกมชนาธิปสงกสินดาวรุ่งตัวเก่งทีมชาติไทยได้มีโอกาสพบกับทางเพื่อนร่วมทีมชาติไทยอย่างทางชวัตวีรชาติเป็นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นในเกมเจลีกแมตช์ที่ 17 ในครั้งนี้ แต่เกมนี้ชวัตวีรชาติยังไม่สามารถลงสนามให้กับทางทีมต้นสังกัดใหม่ได้เนื่องจากอยู่ระหว่างการรอลงทะเบียนรายชื่อผู้เล่นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้อดได้เห็นไทยดาร์บี้แมตช์เลยนะฮะแต่ก็น่าเสียดายที่ทางชนาธิปสงกสินแพ้ไป 2-1 ซะอย่างนั้นน่าเสียดายจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ธนวัฒน์ชี้ทีมชาติไทยชุด 19 ปีต้องช่วยกันเพื่อจะไปถึงเป้าหมายในครั้งนี้ให้จงได้ โดยงานนี้นะผมธนวัฒน์สายเพชรชี้นะว่าทีมชาติไทยอยู่ 19 ปีต้องพยายามช่วยเหลือกันให้ได้มากที่สุดเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายในศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยเขาได้บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าเราซ้อมกันมาได้ดีและพร้อมครับมันก็มีความกดดันเล็กน้อยแต่ก็พยายามจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางเราทุกคนในทีมช่วยเหลือกันโฟกัสที่แท็กติกและก็เล่นช่วยกันการทำงานความเข้าใจก็มีความเข้าใจสูงและเราก็ทำงานหนักมาโดยตลอดเกมแรกก็เป็นเรื่องยากเสมอครับการเจอกับทางฟิลิปปินส์เราก็ต้องทำเต็มที่ให้ดีที่สุดนะและขอให้แฟนบอลเชียร์พวกเราทีมชาติไทยชุด U19 ปีกันด้วยครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลทุกนัดนั้นจะถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชันวิดีโอซึ่งแฟนบอลสามารถดาวน์โหลดหรือว่าเข้าทางเว็บไซต์ video.com เพื่อรับชมการแข่งขันทุกนัดของรายการนี้ซึ่งนัดแรกก็แข่งไปแล้วไทยก็ชนะฟิลิปปินส์เป็นต่อ0ที่สนามแพทริออตดันบาร์ฮากาเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งทีมชาติไทยก็สวมชุดสีน้ำเงินผู้รักษาประตูชุดสีเขียวในเกมที่พบกันไปนั้นฟิลิปปินส์โดยการแข่งขันรายการนี้หากมี2ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะตัดสินกันที่ประตูได้เสียก่อน Head to Head สามารถทำการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด5คน3ครั้งในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนนัดต่อไปโดยอัตโนมัติและในกรณีที่สะสมใบเหลืองครบ2ใบจะถูกแบนอัตโนมัติในนัดต่อไปเช่นเดียวกันสำหรับมาตรการโควิด -19 หากมีนักกีฬาติดเชื้อจะต้องกักตัวอย่างน้อย 5 วันหรือจนกว่าจะมีผลตรวจเป็นลบในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ลุงประวิผู้อยู่เบื้องหลังพากวินคัมแบ็กกิเลนพยอง โดยข่าวที่ปรากฏออกมาสู่สายตาแฟนบอลถึงการกลับมาสู่อ้อมอกของทางเมืองทองแบบถาวรโดยทาง OH ลวนได้ทำการยกเลิกสัญญาที่เหลือ1ปีของทางกวินธรรมชนะลงไปซึ่งคนที่ดีลเองทุกอย่างคือลุงประวิโหลทองบอสใหญ่ของสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดและเขาเองก็ยังเป็นผู้สร้างสโมสรจนดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของกิเลนพยองในครั้งนี้แต่คนที่ชื่อมาว่าลุงประวิเขาเองก็ต้องการสายเลือดของกิเลนของทางเจ้าตองมาปรุงแต่งคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆในทีมเพื่อดึงความเป็นเมืองทองกลับมาอีกครั้งอาจจะบอกได้ว่าพรหมลิขิตที่ไม่เคยพากเขาทั้งสองคนไปจากกันก็เป็นได้เพราะตามจริงๆแล้วยามที่กวินว่างเว้นจากทางทำภารกิจของสโมสรและทีมชาติไทยเขาจะเข้าไปพบกับทางลุงประวิอยู่เสมอสำหรับทางกวินธรรมสัจนันท์นั้นเกือบกลับมาถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมเมื่อตลาดเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาหลังเจรจาคืบหน้าเป็นอย่างมากทว่าวันสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดไม่กี่นาทีมาเกิดปัญหาขึ้นจนได้เมื่อมีการรายงานว่าตัวแทนของกวินได้ขอเพิ่มออปชั่นเพิ่มเติมแต่ทว่าของทางฝั่งของทีมไทยลีกไม่สามารถรับข้อเสนอเพิ่มเติมดังกล่าวได้ส่งผลให้ดีลดังกล่าวต้องสิ้นสุดลงไปโดยปริยายโดยในด่านทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF ซูซูกิคัพ 2014 2016 2020 ไปโลดแล่นในต่างแดนกับทาง OH ลูเวนทีมลีกเบลเยียมตั้งแต่ปี 2018 และก็ถูกยืมตัวนะฮะสู่ทางคอนเซสโปรทีมในศึกเจลีกในฤดูกาล 2020 จนกลับมาไทยลีกเฝ้าเสาให้กับทางการท่าเรือ FC ด้วยรูปแบบการยืมตัวในเลกที่ 2 ของซีซั่น 2021 ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ 4 มกราคม เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ต้องรักษาสกอร์เอาไว้ ชนาธิปเผยหลังฟรอนตาเล่พ่ายเกมล่าสุดพร้อมพูดถึงเจ้าอินนะ โดยชนาธิปสงกระสินดาวเตะชาวไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่เผยหลังเกมที่โดนเซเลโซซาก้าพลิกแซงดับไป 2-1 พร้อมพูดถึงแข้งเพื่อนร่วมชาติอย่างทางชวัฒน์ วีระชาติโดยเกมในศึกเจลีก 2022 นัดที่ 19 มิดฟิลด์ชาวไทยอย่างทางชนาธิปสงกระสินได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงอย่างต่อเนื่องให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่พร้อมได้ลงเล่นไปทั้งหมด 79 นาทีซึ่งเกมนี้ต้นสังกัดของเจ้าเจมาได้ประตูนำ 0-1 จากทางโชโกะทานิกุชิทว่าในครึ่งหลังเจ้าบ้านเซเลโซโอซาก้ามาได้ 2 ประตูพลิกแซงชนะไป 2-1 จากทางคาเครุฟูนากิและก็ชองแพทริกโขกแซงดับในช่วงท้ายเกมหลังจบเกมชนาธิปสงกระสินก็ได้ออกมาเผยหลังเกมนะว่าเกมวันนี้ก็เสียใจครับทีมของเรานั้นพ่ายแพ้หลังจากที่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บก็รู้สึกดีใจที่ได้ลงเล่นและไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเลยด้านของทาง condition ก็อยู่ระดับที่ดีมากเลยครับในครั้งนี้ โดยผู้สื่อข่าวสอบถามต่อถึงกรณีของทางเซเลโซเซ็นชวัฒน์วีรชาติมาร่วมทีมและได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าอินบ้างหรือเปล่านั้นชนาคุงก็ได้ตอบว่าก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะครับแต่น้องเขาก็มีถามผมว่าต้องปรับตัวอย่างไรบ้างต้องทำอย่างไรบ้างแล้วผมก็บอกไปว่าก็ให้ในเป็นแบบที่เราเป็นนี่แหละครับแต่ก็อาจจะมีการซ้อมที่หนักขึ้นฟุตบอลที่เข้มข้นขึ้นแน่นอนว่าปรับนั้นต้องใช้เวลาและก็ต้องปรับตัวด้วยส่วนตัวที่รู้จักอินมานั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนเงียบๆครับไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายเท่าที่รู้จักกันมาก็เงียบนะครับส่วนตัวของผมการได้มาอยู่ในทีมใหม่เนี่ยการปรับตัวของผมก็ดีขึ้นตลอดนะและการมาอยู่ในทีมแชมป์การรักษาแชมป์มันก็ยากเป็นอย่างมากเราต้องรักษามาตรฐานของเราเอาไว้และก็สิ่งสำคัญก็คือการรักษาประตูเราอาจจะได้สกอร์นำก่อนแต่เรานั้นไม่สามารถรักษาสกอร์ได้มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ คราวนี้สำหรับทางโปรแกรมเกมนัดต่อไปของทางเจลีก 2022 นัดที่ 20 ของคาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านพบกับทางซากันโตสึในวันพุธที่ 6 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาณ สนามคาวาซากิโทโดโรกิสเตเดียมในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กวางซงคว้าคิมจิมมินหอกโปฮังเสริมทัพ โดยสโมสรลีโอเชียงรายเต็ดนั้นประกาศคว้าคิมจิมินก่อนหน้ากึ่งปีกวัย 29 ปีจากสโมสรโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้เข้ามาร่วมทัพพร้อมสู้ศึกในรายการ 2022 นี้ โดยเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตร เกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1993 ที่เมืองเจิ้นจู จังหวัดยอกซังใต้ ประเทศเกาหลีใต้ นอกจากผลงานติดทีมชาติเกาหลีใต้ 7 ชุด คือ U14 ปี U15 ปี U16 ปี U17 ปี U18 ปี U19 ปี และก็ U20 ปี โอป้าคนนี้เคยผ่านการค้าแข้งบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพระดับเคลีกมาแล้วหลากหลายสโมสร อาทิเช่น บูซานไอปาร์ค คิมเฮม FC กินยูซิตี้โปฮังสตีลเลอร์ต่อมาก็บรรจุการยืมตัวมาที่ทัพซูวอน FC และกลับมายืมเล่นกับทางโปฮังสตีลเลอร์ในฤดูกาล 2019 ในช่วงเข้ากรมรับราชการทหารก็ได้มีโอกาสร่วมทีมมิราเทอรี่จากนั้นเข้าร่วมทีมชินจูซิติเซนในฤดูกาล 2020 ก่อนจะกลับมาร่วมทัพโปฮังสตีลเลอร์กันอีกครั้งในฤดูกาล 2020 ในครั้งนี้ซึ่งล่าสุดนั้นได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสร ร่วมกับทางลีโอเชียงรายสู้ศึกในฤดูกาล 2022 อย่างเป็นทางการแล้ว และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ